สวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน TS Big Bike นะครับ วันนี้รีวิวรถเข้าใหม่ 2 คันนะฮะ แหม่ คันแรกก็หล่อ คันที่ 2 ก็หล่อน้ำเงินดีหรือแดงดีนะฮะอ่ะไล่กันไปนะครับ คันซ้ายมือก่อน Yamaha YZF นะฮะ R3 ปี 2016 นะฮะ สีน้ำเงินเทา แล้วก็อีกคันหนึ่งนะฮะ จะเป็น Honda นะฮะ CBR 65ไม่ใช่นะฮะ CBR 500R นะครับ ปี 2016 เช่นกัน สีแดงดำ นะสภาพทั้งคู่นี่ พอโดนไฟเข้าไปล้างเอี่ยมๆนี่ก็ถือว่าน้องๆ ป้ายแดงนะฮะ นะครับ สภาพรถโดยรวมถือว่าสมบูรณ์นะฮะ จบทุกอย่างนะฮะ ยางใช้ได้ แฟริ่ง ชิ้นสีชิ้นงานต่างๆ ก็ถือว่าจบสมบูรณ์นะฮะ คันนี้เดิมๆเลย เดิมๆทุกชิ้นนะ ไล่มาที่กระจกไฟเลี้ยว ปลอกแฮนด์ท่อ แล้วก็ท้ายเดิม นะฮะ โซ่สเตอร์ใหม่กริบนะครับนะยางดอกเหลือๆนะฮะ แล้วก็ส่วนอีกคันหนึ่ง CBR 500R นะปี 2016 นี่มาพร้อม ทีเด็ดเลย Slip On นะฮะ Slip On ปลายลั่นๆนะครับ ยี่ห้ออะไรอะ ยี่ห้อโคมิดอะไรนะฮะ งานไทย นะครับ สีสวยนะฮะ ไร้ริ้วรอยนะ สภาพคันนี้ก็เกือบ 100% ยางใหม่นะครับ กระจกแต่งนะหูกระต่าย เรียกว่าหูกระต่ายนะ มีแฮนด์จับโช้คสีทอง สีนี่ฉ่ำๆนะฮะ รถไม่ชนไม่ล้มทั้งคู่นะครับ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนี่ดูโซ่ใหม่กริบ นะฮะ ร้านเรานี่เน้นเลยนะ อะไรไม่ใหม่ขอให้โซ่สเตอร์ใหม่นะครับ จุดขายของเรา นะฮะ อ่ะโอเค CBR มาอยู่ที่ 25,000 โล น้ำมันมีไหมเนาะน้ำมัน ต้องขยับหน่อยต้องขยับหน่อย เมื่อกี้ผมเผลอไปบิดคันเร่งโดนคันเร่งนะ เดี๋ยวลองดูอีกที โอ้โห เป็นไง คือเทคนิคบิ๊กไบค์เนี่ยไอ้พวกที่เป็นหัวฉีดแล้วก็มีปั๊มติ๊กนะพอเรากด off run เสร็จปุ๊บต้องรอให้ปั๊มติ๊กทำงานให้เสร็จสิ้นก่อนแล้วก็นี่ ที่สำคัญเลยไม่ต้องบิดนะฮะน้ำมันจ่ายเองกดสตาร์ทเบาๆนะฮะหนึ่งที ต้องอย่างนี้นะฮะโอเค ส่วนคันนี้ R3 นะครับ Yamaha YZF R3 คันนี้มาอยู่ที่ 22,650 กิโล เมื่อกี้ไม่ใช่ควันนะครับไอน้ำนะไอน้ำที่อยู่ในท่อนะรถเพิ่งล้างนะครับ นะฮะโอเคเครื่องดีทั้งคู่สมบูรณ์นะไร้ที่ตินะฮะโอเคสำหรับ2คันนี้เปิดราคาโจรให้เช่นเคยนะใครๆก็รู้ว่าร้านเฮียตี๋จัดให้เนี่ยราคาโจรใช่ไหม
ใช่ถูกต้องโจร ราคานะครับ
ส่วนผม
ไม่ใช่โจร
ส่วนคุณ
อาจจะใช่เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่นะโอเค2คันนี้ราคาโจรนะ Yamaha YZF R3 คันนี้ปี 16 เปิดราคาให้ นะฮะ เมื่อ จะว่าไงอ่ะเมื่อนี่เดือนอะไรกุมภา
กุมภา
เมื่อธันวาหรือต้นมกราเนี่ยนะ ยังขายอยู่ 70,000 กว่านะ
ใช่ตอนนี้70,000 กว่า
70,000 กว่านะ
70,000 กว่า
เอาอย่างนี้ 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 69,000 บาท
อือหือ
เป็นไง
โอ้โหถูกกว่า PCX อีกอะ
ถูกป่ะ
ถูกกว่า
69,000 บาทเงินสดงดต่อนะ
งดต่อ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเปิดราคานี้
โอ้โหแล้วก็ต่อ
มาต่อ มีเรื่องนะ
มีเรื่องนี่น่าเกลียดมากแหม6,900
ใช่ไหม
เอ้ย69,000 69,000
69,000 เออ 69,000คันนี้งดต่อนะฮะส่วนอีกคันหนึ่งCBR 6
ไป500
CBR 500R แม่งกูติด650ยิบหายเลย 500R นะสีแดงช่ำๆท่อลั่นๆแบบนี้เนี่ย ปี 16 ด้วย
ปี16
ยอดจัดท่วมนะ
ท่วมไปเลยยอดจัด
ยอดจัดไป 140,000 150,000นน
ใช่ยอดจัด
เอางี้คันนี้เอาไป 109,000 บาท
109,000 บาท
เป็นไง ได้คุณ
โคตรถูกคุ้มมาก
คุ้มไหม
คุ้มดิ
เออนะ อย่าลืม R3 69,000 คันสีแดงนี่ 500R
500 R
9,000 บาท นะฮะก็สำหรับท่านใดสนใจติดต่อทักแชทโดยตรงหาผมได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะฮะหลายคนบอกเฮ้ย ทำไม มารีวิวในซูโม่แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะนี่คือผมได้แฟรนไชส์มาผมเป็นก็คือว่าเราดำเนินกิจการซูโม่ไบวอชด้วยสาขาร่มเกล้านี่
ใช่
อย่างน้อยก็ by TS Big Bike นะครับเบอร์โทรศัพท์เราก็พร้อมนะฮะ
ใช่
0628352742 เมื่อวานจะปิดร้านอยู่แล้วลูกค้าเข้ามา
เข้ามา
ขอล้างรถหน่อย
จัดไป
จัดโปรไป
จัดโปรไป
ขัดให้ด้วย
ขัดให้ด้วยครับผม
ราคาเป็นไงไม่คิดนะ
ไม่คิดค่าขัดนะ
เมื่อวานผมขัดอยู่คนเดียวคุณไม่ได้มานะฮะเมื่อวานไม่ได้คิดค่าขัดขัดให้เลยนะครับขัดให้เลยล้างโอ้โหลูกค้าบอกว่าไงเหมือนออกมาจาก
เมื่อวานไม่คิดค่าขัด เหมือนออกมาจากศูนย์เลย
ใช่ไหม
ลูกค้าจำไม่ได้ว่ารถตัวเองตกใจ
เฮ้ยโอ้โห
บอกเฮียเอารถคนอื่นมาให้หรือเปล่า
ไอ้ห่านะโอเคฝากไว้ด้วยนะครับ2คันนี้นะฮะก็ไปก่อนขอบคุณมากครับ